สวัสดีครับ Emperor YouTube Channel นะครับ Emperor Approved นะครับ คือรถพรีเมียม Used Car ของ Emperor นะครับ ที่มีสภาพดีนะครับ เป็นรถยุโรปหรือรถซุปเปอร์คาร์หรือรถนำเข้านะครับที่เป็น Used Car คัดพิเศษเกรด A นะครับ โอเคครับ เที่ยวทั่วไทยนะครับ เอารถ คันที่ท่านชอบเออแล้วก็เที่ยวผ่าน เ, เงินปันสุขในแคมเปญเงินปันเงินปันสุข แล้วก็เที่ยวทั่วไทยกับ เป๋าตังนะครับของภาครัฐภาคนโยบายของภาครัฐจัดนะครับแคมเปญนี้นะครับ ก็ อันนี้เราก็จะมาพูดถึงรถ benz นะครับ ซึ่งวันนี้รถเพิ่งเข้าเมื่อกี้นี้ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูนิดนึงนะครับ รถ benz เนี่ยสมัยก่อนนู้นเนี่ยธนบุรีประกอบรถยนต์เนี่ยเป็นผู้ประกอบรถแต่ประกอบรถในระดับที่ความต้องการของผู้บริโภคสูงมาก แต่ประกอบรถได้น้อยนะครับ gray market ช่วงนั้นก็เริ่มเข้ามานะครับ แต่คราวนี้ไม่ใช่ grey market เป็นรถของมอเตอร์นะครับ ต่อจากนั้นไปอีกสักพักหนึ่ง benz มอเตอร์ก็มาลงทุนเมกะโปรเจกต์ในเมืองไทยนะครับ ก็มาลงทุนในเมืองไทยในการผลิตรถนะครับ ก็เรื่องราวของ benz C อีกเยอะแยะเลยนะครับ เริ่มต้นที่ ดับเบิลยู สองศูนย์สอง เริ่มจากปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ถึง สองพัน นะครับ เป็น สี่ ประตู มีมี สี่ ประตู มี ห้า ประตู มีเกียร์ธรรมดา มีออโต้นะครับ ต่อจากนั้นจะจะเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สาม นะครับ ในปี สองพัน ถึง สองพันหก มี สอง ประตู สี่ ประตู ห้า ประตู เกียร์ manual เกียร์ออโต้นะครับ แล้วต่อไปเป็น ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ปี สองพันเจ็ด ถึง สองพันสิบสี่ นะครับ ตัวนี้เนี่ยในไทยเราจะมี สาม รุ่น รุ่นแรกคือ ซี สองร้อย สไตล์ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้านะครับ ตัวที่ สอง คือ ซี สองร้อยยี่สิบ ซี ดี ไอ เป็นดีเซล Executive หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ม้า แล้วก็ตัว สาม เป็น ซี สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ สองร้อยสี่ ม้านะครับ จะมีอีกในปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบ นะครับ โอ้ มีเยอะแยะเลยนะครับ สองพันสิบสี่ นะครับ เป็นรถที่เปิดตัวครั้งแรก เอ่อ เป็นรุ่น นำเข้ามาทั้งคัน สอง รุ่นย่อยนะครับ คือ ซี สอง สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี Dynamic กับ ซี หนึ่งแปดศูนย์ Exclusive นะครับ แล้วก็มีรุ่นเพิ่มอีกเป็น ซี สามร้อย Blue Tech Hybrid นะครับทำตลาด เอ เอ็ม จี เมืองไทยนะครับ ปี สิบห้า มีการเปิดตัวรถอีก สาม รุ่นย่อย โอ้โห เปิดตัวเยอะแยะ benz นะครับ ขายดิบขายดีนะครับ ซี สองร้อย เอ่อ Avantgarde ซี สามร้อย Blue Tech Hybrid Exclusive และ ซี สามร้อย Blue Tech Hybrid เอ เอ็ม จี Dynamic ปี สองพันสิบหก มีการเปิดตัว ซี สาม สามห้าศูนย์ E Plug-in เนี่ยแหละครับ ตัวนี้แหละครับ Hybrid ทั้งรุ่น Exclusive เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ แล้วก็ Avantgarde นะครับ ส่วน ซี สองร้อย เอ่อ ก็ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ มีการเปิดตัวคูเป้นะครับ ก็มีนะครับ มีการเพิ่มรุ่น ซี สามห้าศูนย์ Avantgarde มาแทนที่ C สองร้อย เดิมๆนะครับ ตัวนี้แหละครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพูดต่อครับ มีการเปิดตัว C สามร้อย Cabriolet เอ เอ็ม จี Dynamic อีก โอ้โห มีการเปิดตัว C สองห้าศูนย์ Coupe รุ่นประกอบในโดยมี สอง รุ่นย่อยมีสปอร์ตกับ เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับแล้วก็มีการเปิดตัว C สี่สาม เอ เอ็ม จี สี่ Matrix Coupe โอ้โห ปี สิบหก เปิดกันระเบ้อระบั่นเลยครับ ปี สิบเจ็ด นี่แหละครับ มาตัวนี้แหละครับ ตัวนี้ตัวจริงเสียงจริง เดี๋ยวจะมา present นะครับ ปี สิบแปด ก็มีการเปิดตัว C สี่สาม Coupe เอ เอ็ม จี มีการเปิดตัวรุ่นปรับโฉมอีก C สองร้อยยี่สิบ ดี เครื่องยนต์ดีเซลสามรุ่น Avantgarde Exclusive เอ เอ็ม จี Dynamic นะครับ มีการเปิดตัวรุ่นปรับโฉมอีก C สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic และ C สี่สาม เอ เอ็ม จี โฟร์ Matrix Coupe โอ้โห อะไรกันเนี่ย มาปี สิบเก้า ก็มีการเปิดตัว C สี่สาม เอ เอ็ม จี สี่ Matrix ซีดาซีดานแล้วแล้วมีเปิดตัว C สามร้อย E Plug-in Hybrid สองรุ่นย่อย Avantgarde กับ เอ เอ็ม จี Dynamic มีการมีการตัดรุ่น C สองสอง C สองสองศูนย์ D Exclusive ออกไป และมีการปรับอุปกรณ์ให้กับ C สองสองศูนย์ D โดยเพิ่มระบบ Mercedes-Benz Me Connect เหมือนรุ่นอื่นๆนะครับแล้วปีปี สองพันยี่สิบ ก็มีการเปลี่ยนแปลงเครื่องยนต์เป็น C สองร้อย Coupe เอ เอ็ม จี Dynamic จากเดิมใช้เครื่องยนต์เบนซิน เอ็ม สองหกสี่ ขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ลิตรเอ่อ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ ซีซี พ่วงด้วยเทอร์โบ อี คิว Boost หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ โอ้โห benz C มีการเปิดตัวมาก เอาละเดี๋ยวกลับไปรถคันนี้ รายละเอียดรู้กันแล้วเราใช่ไหมครับว่า detail มันเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ย้อนกลับมามารถคันนี้นะครับเพิ่งมาสดๆร้อนๆแล้วครับ โอ้โห ฝุ่นเต็มเลย เพิ่งมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ เราจะจัดแคมเปญให้ท่าน เป็นแคมเปญ Let me it enjoy with your family it do it uh, family in do it with my Benz C สามห้าศูนย์ E Plug-in Hybrid นะครับ โอ้โห ยาวครับ ก็คือแคมเปญ Plug-in Hybrid รุ่นตัวนี้แหละครับ เป็นสีดำนะครับนะครับตัวนี้เนี่ยมาเครื่องยนต์ สองพัน เทอร์โบ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ สูบ หนึ่ง นะครับ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด ม้านะครับ กับ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีนะครับ ก็เป็นเกียร์ออโต้เจ็ด speed นะครับ ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ ห้าสิบ ลิตร พร้อมช่องชาร์จ Plug-in Hybrid โอ้โห คันนี้เป็น ทรี in วัน นะครับ น้ำมันมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็ อี วี ตัวช่องช่องชาร์จเป็นเป็นปลั๊กปลั๊ก plug-in hybrid นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูออปชันกันนิดนึงนะครับ ออปชันคันนี้เอาละ มาถ่ายกันดูเลยนะครับ มาแบบออปชันล้นๆนะครับ เป็นตัว Avantgarde นะครับ ล้อแม็ก ล้อแม็กอลลอย ห้า ก้านคู่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมยางคู่หน้า สองร้อยยี่สิบห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด คู่หลังนะครับ เอ่อ เป็น สองสี่ห้า สี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด มี run flat นะครับ ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี High Performance นะครับ ไฟ Daylight Running Light แบบ แอล อี ดี เอ่อ Fiber Optic นะครับ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี กระจกมองข้างปรับและพับด้วยไฟฟ้านะครับ กระจกมองข้างฝั่งผู้ขับขี่และกระจกมองข้าง มองหลังเนี่ยปรับลดแสงอัตโนมัตินะครับ ระบบการสะเทือนแบบถุงลม Air Airmatic นะครับ ปลายท่อไอเสียคู่นะเป็นดูดูปลายท่อนะครับ มันดูแล้วมันวัยรุ่นวัยรุ่นดูมันรุ่นใหม่ดี สัญลักษณ์ Mercedes-Benz บน Caliper Brake นะมีสัญลักษณ์ Caliper Brake Caliper เป็นออกสี ฟ้าฟ้าดูเท่เลยนะครับ เบาะหนังด้วยหุ้มอาร์ติโก้เบาะหนังคู่หน้าปรับด้วยไฟฟ้า เบาะนั่งด้านหลัง พับแยกอิสระ หกสิบ สี่สิบ พวงมาลัย multifunction ปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์ Push Start Button เป็นปุ่มนะครับ เครื่องเสียงวิทยุ ซี ดี เอ็ม บี Audio ยี่สิบ พร้อม controller ระบบควบคุมและสั่งงานด้วย Touchpad ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ นะครับ ระบบรองรับการใช้ระบบการนำทาง เอส ดี Card Navigation ระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติ ถุงลมนิรภัยคู่หน้า สอง ตำแหน่ง ถุงลมนิรภัยด้านข้างอีก สี่ ตำแหน่ง นี่ความปลอดภัยมาเต็มล้น ม่านถุงลมนิรภัยด้านข้าง สี่ ตำแหน่ง ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ นะครับ โอ้โห ปลอดภัยจริงๆ ระบบ Adaptive Brake พร้อมฟังก์ชัน Brake Hold ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ อี เอส พี ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน Hill Start Assist ระบบเบรกฉุกเฉินเมื่อเบรกกระทันหัน Adaptive Brake Light ระบบรักษาความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ระบบ จำกัดความเร็ว Speed Tronic ระบบเตือนนำรถเข้าศูนย์ เอ เอส เอส วาย เอส ทรี นะครับ ระบบเตือนแรงดัน ทางด้านยางนะครับ เป็น Tire Pressure Warning นี่มันเตือนแล้วนะครับ ถ้ายางคุณอ่อนนะครับ ระบบช่วยเตือนอาการเหนื่อยล้าขณะขับขี่ Assist Attention Assist เวลาคุณขับเมื่อยล้าเนี่ยมันมันรู้เลย มัน เอ ไอ มันรู้เลยว่าคุณจะต้องหยุด ระบบเซ็นเซอร์ช่วยกันระยะในการจอด Parktronic ระบบช่วยการนำรถเข้าจอดอัตโนมัติ Active Parking Assist และก็กล้องมองภาพขณะถอยจอด โอ้โห มาเต็มมาล้นรถจริงๆนะครับ มาล้นจริงๆนะครับ เอ่อ เห็นไหมครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่า โอ้โห มัน มันมีความ safety จริงๆรถยุโรป รถเยอรมันนะครับ เอาละมาดูต่อ รถคันนี้เป็นรถมือเดียวผู้ชายขับ กับกับแฟนนะครับ เป็นรถที่ออกจาก benz ธนบุรี เป็นรถของ benz thailand ไม่ใช่เกมาร์เก็ตนะครับ เป็น benz thailand นะครับ เป็น benz มอเตอร์ไทยแลนด์นะครับนะครับ ออก เออที่ benz ธนบุรี service ที่ benz ใกล้ๆบ้านของเขาก็คือใกล้ๆโชว์รูมผม benz BKK ตอนนี้ mileage อยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน กิโลนะครับ เข้าทุกครั้งเป็นรถสี่ประตูสีดำนะครับ โอ้โห น่าใช้จริงๆนะครับ น้ำมันมอเตอร์ไฟฟ้าและ อี วี ผสมกันเป็น ทรี in วัน นะครับ ก็เป็นรถที่ ผมบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ชนไม่ชนเลย สภาพดีอะไรดีไม่ชนสภาพดีจริงๆ แล้วก็ท่านมาเถอะครับ คันนี้ผมการันตีเลย แต่วันนี้ท่านเห็นเนี่ยมันอาจจะมีฝุ่นเยอะนะครับ เพิ่งจอดเมื่อกี้เอาดูตรงนี้นะครับ แล้วการันตีตรงนี้นะครับ เราออกใบรับประกันให้ท่านได้นะครับ เป็นลายลักษณ์อักษรแน่นอนล่ะนะครับ มี Go Inspection นะครับ เป็นบริษัทของญี่ปุ่นนะครับ ในการออก report ให้ท่านเป็น Certify นะครับ มีรูปมีเริ่มหมดให้ทั้งหมด ห้า ดาวทางด้าน body สี่ดาวครึ่งทางด้านภายในนะครับ ภายในยังจิ๊บอยู่เลย คันนี้ย้ำเป็นมือแรก และคันนี้เป็นรุ่นน้องของผม เป็นน้องที่เรียนมากับผมตอนนะครับ เป็นรุ่นน้องนะครับ ก็สบายใจได้ว่าเราการันตี ผมการันตีนะครับว่าเยี่ยมนะครับ แคมเปญคือดอกเบี้ยพิเศษมาได้เลยนะครับ ผ่อนถึงสองเดือน รถมาเทรดมาอินได้หมด แล้วก็เข้าศูนย์เรา เราก็มีศูนย์ลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเรามีศูนย์รถ benz เรามี star มีมีตัว star ตัวตัวจับนะครับ เครื่องมือวิเคราะห์ เรามีช่างผู้เชี่ยวชาญทางด้าน benz โดยตรงคุณเข้าได้เลยนะครับ หรือคุณจะไปเข้า benz thailand ได้ทุกที่นะครับ ใกล้ไหนเข้านั่นได้หมด เพราะคันนี้ออกจาก benz thailand นะครับ เงื่อนไขต่างๆ เราก็มีอีกเยอะแยะนะครับ ส่วนลดค่าแรงค่าไหร่ให้ท่านได้นะครับ ก็มีอีกเรื่องหนึ่งคือว่าการรับประกันภัยโครงสร้างแล้ว การรับประกันโครงสร้างแล้ว แล้วตอนนี้เรารับประกันเรื่องของ Extend Warranty เราใช้ Asia Care ในการรับประกันท่าน ท่านสบายใจว่าเรารับประกันท่านมีเงื่อนไขตามการรับประกัน รับประกันศูนย์ด้วย ตามรายการดังนี้นะครับ ที่เดี๋ยวเซลล์จะบอกอีกทีหนึ่ง เป็น Extend Warranty การขยายการรับประกันหลังหมดระยะรับประกันนะครับ ก็เครื่องเกียร์กล่องโอ้อะไรต่างๆนานาเยอะแยะเลยนะครับ สบายใจเข้าศูนย์นะรับประกันเข้าศูนย์นะครับ โอเคเอ่อโทรเข้ามาเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง หก หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สอง สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หก แล้วก็ ศูนย์ แปด สี่ เจ็ด สอง สี่ ห้า สาม สาม เจ็ด ย้ำนะครับ ศูนย์ แปด ห้า แปด หนึ่ง หก หก สี่ หนึ่ง หนึ่ง นะครับ ก็มาดูชม Facebook ที่รถบ้านคุณชัย และก็ Emperor Auto Cars นะครับ เราจำหน่ายรถ พวกนี้อยู่แล้วรถยุโรปอยู่แล้วเรามีศูนย์อยู่แล้วนะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วมีเครื่องมือวิเคราะห์อยู่แล้วมีมี สตาร์มีอะไรทุกอย่างหมดเราพร้อมนะครับมาชมที่เราเป็นโชว์รูมรถนะครับเรา used car เราเป็น Emperor Approve นะครับ กับรถบ้านคุณชัยนะครับมาที่นี่ได้เลยนะครับย้ำนะครับเป็นรถ benz Thailand นะครับ benz Thailand นะครับสี่ประตูสีดำที่น่าใช้มากและคันนี้มือแรกนะครับออกห้างมีประวัติหมดไม่ตรงความจริงคืนหมดจ่ายค่าเสียใจอีก หนึ่งแสน บาทนะครับมาพบผมที่ ถนนกาญจนาภิเษกบางแคมาชมและทดลองขับแล้วถ้าเกิดว่าเสียใจเราจ่ายค่าค่าเสียเวลาให้ทันทีเลยหรือท่านไม่ต้องมาก็ได้เราจัดไฟแนนซ์ท่านท่านส่งรถถึงท่านถ้าไม่ตรงความจริงท่านคืนรถเราเลยครับโอเคครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ รถบ้านชัยกับ Emperor Auto Cars นะครับใน YouTube ของ Emperor YouTube Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Lose it all, but in the end.